โอ้ยพี่ปอนนี่พี่ยังไม่ซ่อมก๊อกน้ำอีกเหรอคะ
อย่าไปยุ่งสิ เดี๋ยวพี่เรียกช่างมาให้
อะไรอะคะนี่ตองบอกพี่ไปสามวันแล้วนะทำไมยังไม่ให้ช่างมาซ่อมสักทีอะนี่ตองเปียกไปหมดแล้วนะ
เออเดี๋ยวพี่โทรตามช่างมาให้นะ
งั้นพี่ก็ช่วยรีบๆหน่อยได้ไหมอะพี่เห็นไหมว่าตองเปียกไปหมดแล้วเนี่ยทั้งเสื้อทั้งผมไปตองเปียกไปหมดเลยพี่เห็นไหม
โอ้ยตอง ตองจะรีบอะไรขนาดนั้นวะ พี่ก็บอกไงเดี๋ยวพี่โทรตามช่างให้ วู้
พี่ปอนคะตองเพิ่งจะซื้อชุดนี้มาใหม่สวยไหมคะ
อืมมันก็สวยดีนะเหมาะกับตองสุดๆไปเลย ถ้าตองออกไปใส่เดินเล่นเนี่ย คนน่าจะมองตองเยอะเลยอย่าลืมใส่ไปหาพี่ไม้ด้วยนะ
พี่ปอน พี่ปอนคะ ตองรู้สึกเหมือนว่าตองประจำเดือนจะมาเลยอะ พี่ช่วยไปซื้อผ้าอนามัยให้ตองหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยตองมันดึกขนาดนี้แล้วค่อยไปซื้อพรุ่งนี้เถอะ
พี่อยากจะให้ที่นอนมันเปื้อนหรือไงอะ หน้าหมู่บ้านมันก็มีเซเว่นไม่ใช่เหรอคะ
ตองเซเว่นมันเดินไปไม่กี่ก้าวเองตองก็ไปซื้อเองดิตองก็มีขาไม่ใช่หรือไง
พี่ปอน ฉุกเฉินแบบนี้พี่จะให้ตองไปซื้อเองได้ยังไงอะ
ตองพี่ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะตองอย่ากวนพี่ได้ไหมตองมีประจำเดือนเนี่ยแล้วพี่ต้องโอหรือไงตองคิดว่าตองเป็นเจ้าหญิงเหรอ
อ้าว ทำไมไฟดับอีกแล้วอ่ะ
ตองโทรมา ฮัลโหลตอง
ฮัลโหลค่ะพี่ปอน ที่บ้านมันไฟดับอีกแล้วนะคะ พี่อยู่ไหนอะคะพี่รีบกลับมาหน่อยได้ไหมอะพี่กลับมาดูให้ตองหน่อยตองกลัวนะ
ตองพี่กินเหล้าอยู่บ้านเพื่อนอะตองลองโทรหาติติก่อนไหมอีกอย่างพี่ไม่ใช่ช่างไฟนะกลับไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอกแค่นี้ก่อนนะ
แต่ พี่ปอน
ตอง จะมาบ้านพี่ทำไมไม่เห็นบอกพี่ก่อนล่ะพี่จะได้เตรียมของไว้ต้อนรับ แล้วนี่ ทำไมตองดูผอมลงแบบนี้ล่ะ หน้าก็ดูเหนื่อยๆเพลียๆ ทำไมซูบโทรมไปขนาดนี้ล่ะตองเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าบอกความจริงพี่มานะ
คือว่า พี่ไมค์ช่วงเนี้ยพี่ปอนเขาทำตัวห่างเหินกับตองมากเลยอ่ะ เขาเป็นแบบนี้ขึ้นทุกวัน แล้วทุกอย่างในบ้านอ่ะ ตองก็ต้องเป็นคนจัดการเองทั้งหมดเลยอ่ะ ตองก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาหาพี่ไมค์อ่ะ
พี่ว่าแล้ว ว่าสาเหตุเนี่ยมันต้องมาจากปอนแน่ๆ เมื่อก่อนก่อนที่ตองจะคบกับปอน ตองเป็นคนที่น่ารักแล้วก็สดใส ใครเจอเนี่ย ก็อารมณ์ดีไปหมด แต่ดูตอนนี้สิ การที่ตองโดนทำร้ายจิตใจมา มันส่งผลถึงภายนอกขนาดนี้เลยนะตอง
พี่ไมค์ จะให้ตองทำไงได้ล่ะ จริงๆเราสองคนอ่ะก็คบกันมาตั้งหลายปีแล้วนะ นี่เผลอแป๊บๆเนี่ยตองสามสิบแล้วด้วยอ่ะ ตองเองก็ไม่อยากคบคบเลิกเลิกเลิกกับคนนี้ไปหาคนใหม่ตองไม่อยากทำแบบนั้นนะพี่ไมค์ ตองก็เลยคิดว่า ปล่อยเลยตามเลยไปเลยก็แล้วกัน
ตอง แต่จริงๆแล้วตองมีสิทธิ์เลือกนะ แล้วรู้ไหม ว่าผู้หญิงตอนอายุสามสิบเนี่ย เป็นวัยที่สวยที่สุดแล้วนะ พี่อยากฝากให้ตองคิดนะ อายุเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นแหละ คนเรามีสิทธิ์เลือกเสมอ ตองลองคิดดูดีๆนะ เวลาที่ตองไปเลือกซื้อครีมให้กับตัวเองตองก็ต้องเลือกของที่ดี ส่วนผสมที่ตรงกับตองถ้าเกิดตองซื้อของที่ตองแพ้ขึ้นมา หน้าตองก็อาจจะเละได้เลยทันที ก็เหมือนการเลือกแฟนนั่นแหละตอง ถ้าเกิดตองเลือกคนที่ดีเข้ากับตองได้ชีวิตตองก็จะมีความสุข แต่ถ้าเกิด ตองเลือกคนที่ไม่ได้ รักตองมากพอ ไม่ได้ทำเพื่อตองไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้เข้ากับตอง มันก็เหมือนเป็นการทำร้ายตัวตองเองนะ
ค่ะพี่ไมค์
เจ็บชนะแล้ว เอ้ย ก๊อกน้ำมาซ่อมเสร็จหรือยังวะ แต่เราก็ยังไม่โทรตามช่างนี่หว่า ตอง พี่ยังไม่ได้เรียกช่างมาดูเลยนะทำไมก๊อกน้ำมันหายเสียแล้วอะเออแล้วนี่ตองแต่งตัวจะไปไหนเหรอ
เราจะไปไหนมันก็เรื่องของตองสิคะ แล้วทำไมเรื่องแค่นี้ต้องโมโหขนาดนี้ด้วยอะคะ
โถตองไม่เอานะพี่กำลังจะโทรตามช่างอยู่นี่ไง
ไม่ต้องหรอกค่ะ ตองจัดการซ่อมเองเรียบร้อยหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าตองต้องรอพี่เนี่ย ชาตินี้ก็คงจะไม่ได้ซ่อมสักที ที่ผ่านมาพี่ก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด ตองพึ่งพาอะไรพี่ได้ด้วยเหรอคะ พี่มันก็เป็นแค่ผู้ชายที่ไม่ได้มีความเป็นผู้นำอะไรสักนิดเลย พี่ปอน เราเลิกกันเถอะค่ะ
เลิกเลยเหรอตอง โถตองไม่เอานะ วันนี้พี่ตั้งใจจะขอตองแต่งงานเลยนะ อีกอย่างพรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนกันพี่สัญญาว่าพี่จะดูแลตองเป็นอย่างดี
พี่ปอน พี่รู้ไหมคะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตองคิดมาตลอดเลยนะว่าพี่เป็นคนดีเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำ แต่ตอนนี้ต้องรู้แล้วค่ะ ว่าตองคิดผิดมาโดยตลอดเลย พี่รู้ไหมคะ ว่าตัวพี่เองอะไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ได้หรอกนะ พี่ปอน เราอยู่ด้วยกันไปเราก็ไม่มีความสุขหรอก ที่ผ่านมาพี่ไม่เคยสนใจไม่เคยใส่ใจตองเลยตองไม่เคยได้รับความรักอะไรจากพี่เลยด้วยซ้ำ ตองว่าเราพอแค่นี้นะคะ ลาก่อนนะคะ
ตองตองเดี๋ยวก่อนสิตองตองตอง ตองอย่าทิ้งพี่ไปดิตอง โอ้ตอง
การกระทำของเราส่งผลถึงคนข้างๆอย่าปล่อยไว้ให้นานเพราะมันอาจจะสายเกินไป